เริ่มเลยเหรอคมเริ่มเลยครับเ,เ,เ,เวลาไม่มีมากรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็ดีใจมา,มา,มากๆที่ได้มาร่วมงานกับเซอร์วิสบนนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นเกียรติมากๆครับเพราะเป็นเป็นครั้งแรกของคุายเนี่ยนะครับแบบมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใม้กลัว่ามา,มาคนเดียวจริง,รง<ด>ๆก็มีงานแต่ละนนี้แหละแต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมได้ ความรู้สึกเนี่ยค่ะตื่นเต้นไหมนั่งแต่ตื่นเต้นมากครับผมแฟนมาเยอะมากใช่แฟนมาเยอะมากขอบคุณแฟนทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วขอบคุณแฟนทุกคนที่เราชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับปิดท้ายแม้ว่าละคของเราจะจบไปแล้วแต่ว่ากระแสก็ยังคงเดินดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบคงชอบละครของเราอยู่ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงตอนยุ่งยากแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุกห้าเรื่องนะครับผมแล้ว oh, ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทั้งสามภาษาเน็นเด็กสั้ ตอนนี้คิวงานเป็นยังไงแล้วคะคิวงานเหรอครับผมจริงๆก็ไม่พูดไงดีเขินเลยประมาณนี้มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆครับแล้วงานยังวคะมีอรบ้างีเต้องติดตามไหขอบุ้มไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แต่เขาบอกว่าตอนนี้ภาค่าลงในที่คือสูงมากแล้วแต่ตอนนี้เตรียมแพ็กก็เตรียม้อมดีอันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง คือจริงๆไอ้พาร์ทนี้มันเป็นพาร์ทที่มันไม่ไม่ได้อยู่ในการทำงานผมว่าจริงๆแล้วว่าผมเป็นอาชีพนักแสดงส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงครับว่าแต่มันก็เกินฝันอยเนาะเกินครับผมเกินคาดมากๆเลยคือมันมันก็แบบอจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตผมมากๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็ที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะเลยคะจากไปที่เป็นธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้วก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็ เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทําง,ทงานที่เหนื่อยมากๆอะไรอย่างมาเปิดไล่อ่านในในแบบแ,บบแอปต่างๆเนี้ยก็ก็ฮิวใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงมันทำให้การใช้ชีวิตของเราเบี่ยน าตัวถ้าถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมผมก็ยังเป็นไมคี้คนเดิมนี่แหละครับผมก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะเห็นคนไปแชร์รูปแบบรูปเด็กๆเราว่บพ่เปลี่ยังไงตอนเด็กเต็มเลยตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมคี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้จริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออ่ะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบดิจิตอลฟุตลองชีตนี้แต่ก็ครับผมแต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่ผมจะไปอ๋อส่งเก่าเรามาไม่ไม่เลยครับไม่เขินเลยครับผม บอกมาที่เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ดเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ดสองพันยี่สี่ไม่มีจะทำเลยเนี่ยคนไปดูในเฟซบุ๊กเป็นแบบแคปชั่นเก่าอะไรเงี่ยเดลียวอะไรเงี้ยผมว่าบางทีอดีตมันก็มันก็ทำได้ที่ได้ดีแล้วลืมไปให้ลืมไปไม่ไม่ต้องลืมหรอกหัวลืมไม่น่ได้แต่ะหลายคนก็ยกให้เป็นบบว่าของลูกเสี่ยเกี่ยวใจสก่าๆอะไรเงี้ย รู้สึกรู้สึกยังไงดีอะเป็นจำพาวุ้กเสี่ยวขอบคุณหรืว่ามันเป็นตามฟิลเราเราก็มีคนชอบตามีตามฟิลครับตามฟิลแล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีฟิปตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีแบบจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออกแต่มันจุขัดกับกับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกันอะจริงทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับถ้าให้พูดตรงตองถ้าให้ดูแคปชั่นงานวันนี้ นนแคปชั่นวันนี้ทำไมที่แคปชั่นวันนี้เซตาฟิลเอกไหมเซตาฟิลเอกไหมงานงานของไงสามารถเกี่ยวกับฟ้าฝนลมอากาศอะล้กอย่างเกี่ยวกับฟ้าฝนลมอากาศได้แบบครี้แคปชั่นวันนี้นกที่ตื่นเช้าคือนกที่นอนเช้า แต่ถ้านอนที่ตื่นเช้าคือนอนที่ถูกนกกิน no ครับขอบคุณครับเนีมันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอมันเกิดมาจากใช่เป็นแรงบันดาลใจ oh. แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกวันคิดไหมคะว่าตัวเองมันก็จะเป็นนักแสดงเอาไหมที่บอกว่าพูดแบบนี้ไม่ผิดมันจะทำเป็นดาราวันนึงวันเป็นแบบงานเฉลยแล้วคนมันเต็มตาแบบนล้ใช่เหมือนที่พูดเลยผมตื่นเกินคามากๆขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณที่สปอร์ตผมและผมแล้วผม,ผมก็จะ พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒน,น,นาศิอปินการสแสดงแต่ก็ค่าตัวไม่แพงติดลากได้ใช่ไหมชอบทำงานครับราชสุปรเจกต์ยี่สิบห้าสิงหาที่จะเป็นเหมือนเราแฟนคอนยี่สิบหาสิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลยแฟนคอนรู้แล้วอันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับรู้แล้วโอ้โหสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลยออ๋เราก็รู้ไปเรื่ยอยเรื่อยเพราะว่าที่เขาบอกได้อ,อะไร พอที่บอกได้เลยครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่อนอนผแล้วก็ไม่ผิดหวังผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาดสปอร์ตเดย์ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่25สิงหาคมของท่องสาี่่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแนละ้วของจักรยายนผมใช่ครับก่ยายานอนที่จะส่งส่งต่อส่งตัวละครคืนศูนย์นวิยาผูเราพ,พ คิดเซอร์ไพรส์มาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วยทั้ง10คนเลยทั้ง10บนักแสดงทุกท่านคือคลิปโชว์แบบเต็มที่มากๆและหลังจะได้เห็นสิ่งแข็งไหนแล้วไม่รู้สิครับนี่ไหมครับฮะผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมั้งครับอเมรกี่อย่างอย่างพี่ตู่เขาขีดเราเรื่องหัวใจใช่ปะหัวใจอะไรง่าไปไลฟ์กับพี่บอ๋อที่ที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขี่ผม ได้สิานไมผมเลม้คไยดีๆมีโอกาสไปไลฟ์สดกับคุณสุนีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมโดนใจทมงไปแล้วไง,ไม,ม,วงมันมีเมะก็ตามค่อยก็ยยถ้าเกิดว,ว่าเรื่องนี้ถึงคุณตูทีแล้ววดีก็น่าจะมีโอกาสอ๋ออะมีอันนึงเขาบอกว่ามายีทัมีสกิลในการพูดไปเรื่อย สัมภพันเราก็ไปเรื่อยเลยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมครับก็น่ารักดีน่ารักดีเอ่อสิ่งไบครับอะไมที่แบบคุยสนุกตลอดก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมนะครับขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผมนะก็ค่ะอัากแบบนันแค่นี้ครับวันนี้แบบขอบคุณมาเชียร์ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจอให้ทุกคนขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับ ขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับดูอะไรนะดูดูละครครับผมดูละครว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลังตอนนี้ก็ดูดุดอับสอนก่อนแล้วกันครับก็เคมีเขาก็มาแรงเหลือเกินมันก็ไม่แต่แต่แต่แว่นแต่แว่นแต่แว่นทีตายแล้วงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแว่น๋อแว่นแว่นฉัดเกล้าเหรอครับไม่แว่นแว่นละล่องอธิบายหน่อยบางวันฉัดเกล้าก็ลืมไม่เชียงรายครับ าวัฉัดก้าก็ลือในกรุงเทพครับเป็นเป็นเป็นความสัเท่าของฉัดก้าวมบอกว่าเออนีเป็นตุตาเป็นกิมิคครับกิมิคงั้นเดี Jake ๋ยวละครไม่สนุกขอบคุณไว้นังงนด้บอกว่าเราอูใ ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงแล้วผมจริงๆให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในในในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอารซิล่าแต่ว่ามีอยังไงห้งตอนนี้ชิปผู้ชิปหมายถึงอะไรนะครับชิปผู้มิกมินช<ม>ิปมิ้นเนีไรก็ต้องดูในละครต่อไปครับ เาหลุดป่อยกันนะทำไมเราหลุดหมายถึงผมหรือเขาหลุดครับเขาหลุดเช่หรอโอ้โหผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่าล่าสุดผมโทรไปหาพี่พีพี่พีก็ไม่รับสายผมเพราะเขาติดสายติดสายใครอู่าไม่รู้สายมีสาในเพื่อไม่ใช่หรอกมั้งเขาคงเขาคงแบบแท็กลิงก์ไปหาเปล่า ผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแพกเลยฝากข้อความตลกมากเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูด้วยนะครับผมสนุกมากตลกดีดูเรียบซอนแล้วโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก็น่าติดตามชมเคมีในจอหรือว่านอกจอคะก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่าแล้วถ้าสมมติเขาเป็นแฟนกันจริงๆริงเขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับเนี่ยไม่รู้ ผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับผมผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่พๆครับที่ผมชมพี่เขาพี่ไปก็ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับคือพี่ตาถี่กับพี่ตาถี่นะครับแต่ว่ามันเป็นพี่เราตากับผิดครับผมอะไรนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับไม่ได้มีอะไรไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับจะดูเพราะเธออาแล้วพี่พี่เซฟผมด้วยนะครับไม่กีนไม่กินไม่กมนก็กินน้ำอันเดียวพี่กินน้ำเลย